คราวนี้นะคะคุณลุงอยากออกทีวีเพื่อที่จะไปอวดกาน้ำชา ซื้อมา800,000นะคะ ผู้เชี่ยวชาญกลั้นขำไม่อยู่ค่ะ มูลค่าจริงหลักล้าน แต่มันคืออะไรเดี๋ยวมาฟังกันค่ะ ในประเทศจีนนะคะมีคุณลุงท่านหนึ่งนะคะมีนักประเมินโบราณวัตถุท่านหนึ่งที่โด่งดังมากๆ เขาก็มักจะมีแขกรับเชิญนำของเก่าๆมาให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบว่าเป็นของจริงหรือของปลอมนะคะ พร้อมทั้งประเมินราคาด้วย ซึ่งก็มักจะสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ชมได้เสมอๆค่ะ ดังนั้นแล้วตอนนี้นะคะคุณลุงท่านนี้ก็นำกาน้ำชาที่บ้านที่ซื้อมาในราคาสูงถึง 170,000 หยวน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็มากกว่า 850,000 บาทแล้วค่ะ คุณลุงก็เล่าว่าเป็นใบโปรดที่คุณลุงใช้ชงชาดื่มทุกๆเช้านะคะ แต่เมื่อผู้เชี่ยวชาญเห็นแล้วก็กลับกลั้นขำอดหัวเราะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแท้จริงแล้วนั่นก็คือชักโครก คุณฟังไม่ผิดค่ะ ชักโครกที่ผู้หญิงในสมัยโบราณใช้ ซึ่งทำเอาคุณลุงเขินอายนะคะ เพราะว่าความหมายว่าเขาดื่มชาจากชักโครกทุกวันนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังเนาะ เป็นข่าวของปีที่ผ่านมานะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ยังคงมีเรื่องราวแปลกๆประหลาดหรือลึกลับ <laughs> มากมายหลากหลายรูปแบบเนาะ เอามาฝากกันนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ